นิ่มนวลแอร์เย็นสบายสบาย และเป็น Camper อีก นี่เข้าทางขรุขระเนี่ย
อุ้ยนิ่มนะเนี่ยไม่มีเสียงกุกกักเลย
ดูทางขรุขระไม่มีเสียงช่วงล่างเลยอะ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยกับผมก๊อฟ Mega Moto วันนี้มาคนเดียวนะครับคุณผู้ชมครับต้องบอกเลยนะครับโอ้โหเห็นอลังการงานสร้างแบบนี้นะครับอ้าวเฮ้ย
รอด้วย อยู่นี่
เป็นไง มาด้วยนะครับน้องอุ้มมาอีกคนหนึ่งไม่ใช่คนเดียวนะครับไปอยู่บนหลังคาเลยเหรอ
เฮ้ยมันปีนได้อะ
เป็นไงเห็นไหมฮะมิติใหม่หลายๆคนอยากได้รถไปทำ Camper Van กันวันนี้นะครับไม่ต้องไปหาไม่ต้องไปเปลืองสตางค์เพื่อที่จะไปตกไปแต่งกันนะครับเพราะว่ามูลค่าเวลาเราไปทำรถพวกนี้เนี่ยค่อนข้างจะสูงนะครับแต่ต้องบอกกับคุณผู้ชมเลยนะครับว่ารถคันนี้นะครับเราไม่ได้ทำเป็น Camper 100% ภายในของเขายังสวยงามเหมือนเดิมนะครับภายนอกเนี่ยจะเป็นคราบของ
ครับ ใช่
Camper Van
ต้องบอกว่ามีหลายๆชิ้นนะที่คันนี้สำหรับ Caravelle T5 นะไม่มี
เอาเป็น option ที่ไม่มีด้วย
ใช่
นะครับมาพบกับเจ้าคันนี้นะครับตัวนี้ก็คือเจ้า Volkswagen นะครับ Caravelle T5 V6 รถคันนี้เป็นปี 2008 นะครับ ดูสภาพเธอก่อน ไม่ได้มีดีแค่สภาพสวยงามนะครับ
ครับ
รถคันนี้วิ่งมาแค่หลักหมื่นเท่านั้น
ครับ
เป็นไง เฟี้ยวไหม
เฟี้ยว
สภาพสวยงามไม่พอนะครับของแต่งมีมาให้เป็น Camper แล้วและยังวิ่งหลักหมื่นไปชมกันเลยดีกว่าครับ
ครับ
มาครับจะพาคุณผู้ชมนะครับมาชมเจ้า Volkswagen Caravelle T5 คันงามคันนี้นะครับ
ครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะป้ายทะเบียนเลขสวยครับ7447ให้กับรถไปด้วยเลย
อันนี้ต้องบอกก่อนนึงด้วยพี่ก๊อฟ
ครับ
ถ้าคนเล่นเลขทะเบียนรถนะ
ครับ
หมวดรถตู้เนี่ยที่มันเป็นพยัญชนะคู่พยัญชนะจริงๆเลยนะ
ครับ
มันจะเริ่มต้นที่ออ่าง
ครับ
พออ่างจบแล้วมันก็จะเป็นฮอนฮูพอนฮูเสร็จปุ๊บก็จะเริ่มเป็นที่1นอนหนูแล้วก็ตืดๆไปเรื่อยๆ
ครับ
สังเกตไหมอันนี้เป็นรถจุฬาด้วย
ใช่
มันก็คือทะเบียนที่บอกเลยว่าสำหรับคนเล่นรถทะเบียนที่เป็นรถตู้เนี่ย หมวดที่ไม่ใช่ออ่างไม่ใช่ฮอนฮูไม่ใช่1นขอนกอะไรเนี่ยบอกเลยนะหมวดเนี้ยคนเล่นเยอะมาก
ครับ
และมีมูลค่าสูงเลยนะครับผม
ครับ
ให้กันรถไปเลย ก็ตัวกระจังหน้านะครับผมนี่ VW โครเมียมเงาสวยงามเลยนะครับผมกระจังหน้าก็คงเงาสวยงามมากๆเช่นกันนะ
ครับ
ไฟหน้าอันนี้เลยที่บอกแล้วว่ามันเป็นตัวท็อปตัวท้ายๆแล้ว
ครับ
เขาก็จะเป็นตัวที่เป็นตา reflector คู่
ครับ
แบบนี้นะครับผมบอกว่าตาโปรเจกต์เอ้ยไม่ใช่ตัวที่เป็น reflector คู่แบบนี้ไม่ได้มีในทุกคันด้วยเช่นกันนะ
ครับแล้วอย่างนี้เดี๋ยวนะคันนี้เป็นตัวท็อปเหรอ
เลนไฟหน้า ท็อปจอแดง มูนรูฟ
เฮ้ยมี มูนรูฟด้วยเหรอ
มี
หุยตายแล้ว
<laughs>
วางเท่าไหร่ดีเนี่ย
เฟียวฟราวเฟียวฟราวแล้วก็ที่บอกว่าเป็นตัวเป็น reflector คู่ด้วย
ครับ
มาจากโรงงานนะครับผมสภาพเลนไฟเขายังคงสวยงามอยู่นะครับผมสีสันเขาสวยงามเลยไฟตัดหมอกมีมาให้พร้อมใช้งานนะครับ
ครับ
คมสันตัวถังด้านข้างเลยนี่แดดเข้าประกาย metallic ขึ้นเงาสวยงามคมสันคมกริบเลยนะครับผมแล้วก็
ครับ
ไฟเลี้ยวอยู่ในภาพที่ใสสวยงามเลย แล้วก็ล้อของเขาที่เป็นล้อ5ก้านของเจ้า T5 เขานะครับสภาพล้อแม็กก็ถือว่าสวยงามเลยนะ แล้วก็ยางเป็นตัวกู๊ดเรียตัวเป็นตัว Wrangler ด้วยนะสำหรับสายที่จะเป็นแบบ Camper อ่อนๆแล้วกันที่ไม่ได้ไปลุยออฟโรดจ๋าสำหรับยางตัวนี้ก็พร้อมไปได้เลยนะครับผมยางก็ยังพร้อมใช้งานอยู่นะ
ครับ ครับ
มาต่อด้านข้างเลยนี่มี water guard มาให้ด้วย ต้องบอกเลยว่า
ครับ
Caravelle หลายๆคัน water guard ตัวนี้ก็ไม่ได้มีมาให้นะ
ครับ
คันนี้สาย camper บางทีต้องยังการแง้มกระจกเวลาไปท่องเที่ยวที่ไหนก็มีมาให้ด้วยนะครับผม
ครับ
พร้อมท่องเที่ยวเลยแน่นอน คิ้วด้านข้างแนบสนิทสวยงามนะครับผมแล้วก็ camper แบบนี้ยังแฝงไปด้วยความ VIP คือประตูเขายังเป็นไฟฟ้าอยู่นะ
ครับ
นี่ไงใช้งานได้ปกตินะครับผมแล้วก็เวลาปิดเลยดึงตรงนี้ นี่นะกลไกเขาก็คงใช้งานได้อยู่นะครับผมครบถ้วนสมบูรณ์แน่นอนนี่ปิดกรึบนิ่งๆเลยนะครับผมไม่มีดีดไม่มีเด้งนะ
ครับ
มาต่อที่ด้านหลังนี่เลยนี่คิ้วด้านหลังอันนี้เขาก็แนบสนิทสวยงามมากเช่นกันนะครับผมบอกเลยว่าสีสันคันนี้อยู่ในสภาพที่ถือว่าสวยงามเลย
สวยทั้งคันน่ะ
ใช่
เจ้าของเก่าเขาดูแลรถดีมากนะ
แล้วก็ที่บอกพี่ก๊อฟบอกไมล์หลักหมื่น
ไมล์หลักหมื่นไมล์หลักหมื่น
จะหาจากไหน Caravelle T5 ไมล์หลักหมื่นและของแต่งท่วมคันแบบนี้นะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผมนี่ล้อหลังเขาก็สภาพล้อแม็กถือว่ายังสวยงามเช่นกัน แล้วก็ยังเป็นตัว Goodyear Wrangler นะครับผมก็สำหรับสายเดินทางใช้ดีแน่นอนครับ
มาครับคุณผู้ชมครับจะพาคุณผู้ชมนะครับมาชมด้านหน้าฝั่งด้านซ้ายของเธอกันบ้างนะครับ
ด้านหน้าฝั่งซ้ายเลยนี่เห็นไหมไฟเลนไฟหน้าก็ถือว่าสภาพสวยงามนะครับผม
เห็นไหมฮะ
reflector ในโครเมียมเงาสวยงามแล้วก็เป็นตัวที่เป็น reflector คู่นะครับผม
ครับ
สวยงามกันเลยไฟตัดหมอกข้างซ้ายมีมาให้อยู่เช่นกันนะครับผม
ครับ
คมสันฝั่งด้านซ้ายของเขาก็สวยงามมากๆเช่นกันนะที่บอกแล้วว่าสีทั้งคันนี้ดูว่าสวยงามทั้งคันเลยนะครับ
ครับ
ภาษีคันนี้เป็น 18 มีนา 2567 ปีหน้ายังไม่ขาดนะครับผม
ครับ ครับ
ล้อหน้าฝั่งด้านซ้ายสภาพล้อแม็กก็สวยงามเช่นกันนะครับผมแล้วก็ยางเป็นยางกู๊ดเยียร์ก็พร้อมใช้เดินทางไกลได้เลยนะครับผมจะเข้า เอาเป็นว่าเขาใหญ่ทริปหน้าหรือทริปอะไรที่มันเป็นแบบมีที่กางเต็นท์ให้เอา
ครับ
awning ไปกางแบบนี้นะโอ้
โอ้ช่วงนี้ไปกลางได้เลยอ่ะ
ใช่
ขึ้นเหนือไปเลย
ใช่ขึ้นเหนือไปเลยทางยาวๆสบายๆเลยนะครับผมแล้ว
นะครับ คุณผู้ชมดูนะออนนิ่งที่กลางอยู่ตอนนี้เนี่ยจริงๆเขายาวมากนะครับนี่ผมให้น้องอุ้มกับกลางเขาเรียกว่ากลางแบบหยาบๆเอาไว้
ใช่ คือเต็มนี่
นะครับจริงๆมันกลางได้ดีกว่านี้อีก
มันเต็มพื้นที่เราแล้ว
ใช่ครับ
ด้วยความที่ว่าพื้นที่เราตรงนี้มันก็ไม่ได้กว้างมากนะแต่ก็การคุณผู้ชมดูว่ามันใช้งานได้แล้วมันอันค่อนข้างใหญ่เลยนะครับผม
คือต้องบอกคุณผู้ชมอีกอย่างหนึ่งออนนิ่งอันนี้เนี่ยสมมุติคุณผู้ชมนั่งทำครัวด้านนอก
ครับ ครับ
ทำตรงนี้ได้ผมเคยใช้นะ
ครับ
แล้วก็บนหลังคาเนี่ยคุณผู้ชมสามารถวางเต็นท์หลังคาได้อีก
ใช่
เดี๋ยวผมจะเอาผาดรูปรถผมเนี่ยขึ้นให้ดู นะครับ เต็นท์หลังคาผมมีขายให้นะ ถ้าใครอยากได้เพิ่มนะ บอกก่อนนะ
อันนี้เราขายของพ่วงนี่หว่า
ใช่ใช่มีให้นะ
ใช่สำหรับบางคนที่ไม่ได้ต้องการอาจจะไปเต็นท์หลังคาอยากขึ้นไปนั่งเล่นข้างบนเมื่อกี้ที่ผมตอนเปิดคลิปที่ผมปีนขึ้นไปอ่ะ
หรืออยากจะนอนในรถ ครับ
ไม่กลัวไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะเพราะว่าตัวรถเขาเองอ่ะพอผมขึ้นไปรถมันไม่โคลงเคงเลย
ครับ เขามีบันไดให้ด้วยไง
ใช่มันมีบันไดอยู่ด้านหลังแล้วเวลาเราอยู่ข้างบนอ่ะรถมันไม่ได้โคลงเคงแล้วตัวที่มันมีตัวรับน้ำหนักเนี่ยมันมีทั้งหมด1 2 3 4 จุด
ครับ
น้ำหนักแบบผมเนี่ยสบายเลย
ส่วนถ้าใครบอกว่าเอ้ยฉันไม่ชอบ Camper ก็เอาออก
ใช่
ครับไม่ยาก
เอาออกได้เลยเพราะว่ามันเนี่ยมันเป็นขายใส่เข้าไปตรงที่รางเดิมของเขาถ้าคุณผู้ชมไม่ชอบก็เอาออกได้นะครับผมแต่ก็ใส่ไว้รถเสียดาย
ครับ ครับ ใช่ครับ
ครับผมมาต่อคมสันด้านข้างบ้างนะนี่คิ้วด้านข้างของเขาก็ยังแนบสนิทสวยงามนะครับผมสีสันคันนี้ฝั่งด้านซ้ายที่บอกไปแล้วว่ายังคงสวยงามเช่นกันนะครับ
ครับ
ประตูไฟฟ้าฝั่งด้านซ้ายนี่เลยเปิดออกปึ๊บเนี่ยใช้งานได้อยู่นะครับผมเวลาปิดเข้ามาก็ดึงเข้ามาเลยนี่ปุ๊บระบบไฟฟ้าของเขาก็ยังคงใช้งานได้ปกติเช่นกันนะครับผมนี่
ครับ ครับ
ลื่นๆเลยสมบูรณ์แน่นอนคิ้วด้านข้างฝั่งด้านซ้ายนี่ก็แนบสนิทสวยงามเช่นกันนะครับผมมิติตัวถังบอกแล้วตามสไตล์ของเจ้า Caravelle T5
ครับ
นั่งข้างในสบายแน่นอนสำหรับแถวตอนหลังนะ
ครับ
ยิ่งคนที่แบบนั่งรถตู้แล้วเมารถตู้ง่ายๆเนี่ยลองมานั่ง Caravelle สิ
ครับ
รับรองติดใจแน่นอนนะครับผม
ครับ
ล้อหลังก็สภาพถือว่าสวยงามมากเช่นกันยางกูดเยียร์พร้อมเดินทางเลยครับ
มาครับคุณผู้ชมครับจะพาคุณผู้ชมนะครับมาชมสภาพด้านหลังของเธอกันบ้างนะครับมาด้านหลังยังแต่งนะครับ
ครับ นะ
ลองคิดดูดิครับ
เนี่ยขอเริ่มที่ step ปกติของเราก่อนแล้วกันนะของแต่งเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน
อ่ะ ครับ
ไฟท้ายฝั่งด้านซ้ายอยู่ในสภาพที่สวยงาม Caravelle อยู่ครบทุกอักษรยังเงาสวยงามแล้วก็โลโก้
ครับ
VW เงาสวยงามเลยแล้วคันนี้เป็นของโฟล์คธนบุรีครับผมตัวธนบุรีเขายังอยู่
ครับ
V6 ครับของเขาก็คือเครื่องตัวนี้นะครับผม
ครับ
ไฟท้ายฝั่งด้านขวาอยู่สภาพสวยงามเลยพี่ก๊อฟเอาจากต่ำขึ้นบนแล้วกัน
ครับ
มีท่อคู่ด้วยนี่เห็นไหม
ดูสิ
ใส่ท่อคู่มาให้ด้วยนะบอกเลยว่าดูดีมากๆเลยนะครับผม
หล่ออ่ะดูดีมากนะครับ
ใช่แล้วก็ที่เมื่อกี้ผมปีนขึ้นไปคือบันได
ครับ
ปีนให้ดู
อ่
ว่ามันแข็งแรงขนาดไหน
ะดูสิ
นี่ขึ้นง่ายด้วย นี่ผมขึ้นมาเลย นี่ยืนด้วย
เป็นไงโอ้โห
แข็งแรงบอกแล้วเนี่ยเราเห็นว่ารถไม่โคเคงเลยผมยืนเนี่ยผมไม่กลัวเลย
คือเขาพื้นฐานรถเขาแข็งแรงมากนะครับ
บอกเลย
Caravelle นะครับ
ใช่แล้วก็นี่มีสปอยเลอร์มาให้ด้วย
ถ้าคุณเป็นรถผมอะเอาผ่านโยกทั้งคันเลยว่ะ
นะ
จริงนะขึ้นไปแบบนี้ลำบากหน่อยนะ
ใช่เพราะว่าบางทีมันจะมีปัญหาว่าบางคนพอขึ้นมาข้างบนใช่ไหมมันจะมีการโคลงเคงตัวรถเวลาเราขึ้นมาข้างบนเนี่ยเราอาจจะมีความกลัวเฮ้ยมันโคลงเคงโคลงเคงนี่
ครับ
สบายนั่งได้สบายๆเลยนะแล้วก็เวลาลงเนี่ยลงให้ดูเลยนี่
ครับ
นี่แค่นี้เองก็ลงง่ายๆเช่นกันนะครับผมเพราะว่า
โดดหรือเปล่าครับเวลาลงโดดหรือเปล่า
นี่ เป็นไง สบายบอกเลยว่าสบายสำหรับสาย adventure ที่ชอบแบบ เที่ยวสนุกๆนะ
ครับ
ของแต่งคันนี้มีมาให้ครบถ้วนเลยแล้วก็ของแต่งที่บอกเลยว่ามูลค่าไม่ถูกนะ
ใช่ครับ
กว่าจะได้เต็มคันขนาดนี้นะครับผม
ไม่พอแค่นั้นคุณเห็นไหมมีอะไรอีก ดูดิ
สปอยเลอร์
สปอยเลอร์แต่ง
ใช่
นะครับ
แล้วก็มันเพราะมันมีสปอยเลอร์เนี่ยผมว่ามันคือดีนะพี่เพราะว่าปกติถ้าคุณผู้ชมไปใส่บันไดเนี่ยมันจะโชว์หัวบันได
ครับ ครับ
พอใส่สปอยเลอร์เนี่ยเขาก็ทำการครอบเข้าไปเลยเห็นไหมมันจะชุด built-in กันตรงนี้ไป
ครับ
สวยงามนะครับผม
ดูข้างในก่อนสิ ลืม
นี่อีกอย่างเขามีบันไดเห็นไหมแต่โช้คฝาท้ายเขายังดีอยู่นะเห็นไหม
ครับ ครับเป็นไง
โอ้บอกเลยว่าก็อันนี้คือผมถอยมาสุด
นี่ครับ
ซึ่งถ้าคุณผู้ชมจะต้องใส่สัมภาระเพิ่มอะไรเงี้ยมันก็สามารถกระเถิบเข้าไปได้นะ
คันนี้เป็นเบาะ3แถวครบ
3แถวรวมคนขับเป็น4แถว
โอ้กี่ที่นั่งนะ
สำห รับครอบครัวใหญ่นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สำหรับครอบครัวใหญ่สบายๆเลย
10ที่นั่ง และที่สำคัญนะคือ walk through ได้ด้วยเดี๋ยวพาไปดู
ใช่โอ้แล้วพี่เดี๋ยวบอกว่า walk through เนี่ยคือทีเด็ด
ครับ
ทีเด็ดที่ไม่เหมือน walk through T5 ธรรมดาด้วยเดี๋ยวคอยดูกัน
ไม่หลักหมื่นรถสวยขนาดนี้กระจกมันก็ต้องเดิมทุกบานสิครับดูก่อน
นี่เป็นง่ายกระจกเดิม Volkswagen นะครับผมบานหน้าฝั่งด้านขวาเลยนี่กระจก
ครับ
Volkswagen เช่นกัน
ครับ
ตรงบานสไลด์กระจกนี้เขาจะเปิดแผ่นนี้ได้นะ
ครับ
ก็ยังเป็นกระจกเดิมโฟล์คเช่นกันนะครับแล้วก็ที่สไลด์บานใหญ่เลยนี่กระจกโฟล์คนะครับผมกระจกบานหลังบานใหญ่นี่เลยกระจกโฟล์คเช่นกันมาต่อที่ฝาท้ายนะครับ
ครับ
กระจกที่ฝาท้ายพี่ก๊อฟนี่อยู่ตรงนี้ นี่กระจกโฟล์คเช่นกันนะครับผมแล้วก็หลังซ้ายบานใหญ่ของเขานี่กระจกโฟล์ค หลังซ้ายบานสไลด์กระจกโฟล์คแล้วก็ตัวบานที่สามารถเปิดได้อันนี้นะก็เป็นโฟล์คเช่นกันนะครับผมบานหน้าฝั่งด้านซ้ายเลยนี่กระจกโฟล์คกระจกเดิมครบทุกบานครับ
ครับ มาครับจะพาคุณผู้ชมนะครับมาชมทางด้านเครื่องยนต์ของเธอกันบ้างนะครับโอ้โหห้องเครื่องต้องบอกว่าสวยงามมากๆนะครับ
ครับผม ใช่แล้วแล้วก็ความว่าสวยงามพี่กอฟไม่ใช่แค่มันขาวสะอาดนะต้องบอกว่าเครื่องของเขานี่แทบไม่มีเยิ้มเลยนะ
ครับ
สำหรับสายเดินทางก็สบายใจได้เลยนะไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนครับผมแล้วก็เดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนด้วยนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 3,200 ซีซี 6 สูบเบนซินด้วยนะครับผมก็
เป็นแบบ V
พละกำลังเป็นแบบ
ครับ
V สไตล์ของเครื่อง Volkswagen นะเพราะ
ครับ
V ของ Volkswagen อาจจะไม่เหมือนเจ้าอื่นเขาก็บอกเลยว่าดีดีมาก
ครับ
ขับดีเลยพละกำลังเหลือๆเลยแล้วสำหรับใครจะไปป่าขึ้นเขาสูงๆแบบเอาว่าอ่างขางดอยอินทนนท์ไปน่านไปบ่อเกลือสบาย
ครับ
เหลือๆแน่นอนครับผม
การันตีขึ้นได้แน่นอน
ใช่แล้ว
นะครับนี่สติ๊กเกอร์
นี่เลยแม่ option เยอะ
วันนี้มึงลืมแล้วไงฮะ
option มันเยอะไงพี่แม่ที่ warning ที่ด้านหน้าเดิมอยู่ครบนะครับผมนี่เลยแล้วก็ตัวกันความร้อนนี่
ครับ ครับ
เดิมอยู่ครบเช่นกันแล้วก็ warning ที่กระโปรงฝั่งนี้นี่เห็นไหม โอ้คันนี้ใครได้ไปบอกเลยนะโคตรคุ้ม
มาต่อกันที่ภายในของรถคันนี้กันนะครับ
ครับผม
เริ่มต้นจากแผงประตูฝั่งคนนั่งนะครับเห็นไหมฮะแผงประตูของเธอนะครับยังอยู่ในสภาพที่ดีและสวยงามนะครับ
ครับ ใช่แล้ว
ลำโพงทุกอย่างสวยงามนะครับ
ครับผม
เสียงที่ได้ยินอยู่นะครับมันคือเสียงเวลาเราเปิดประตูและบิดกุญแจค้างนะครับ
ใช่เพราะว่าตอนนี้คือผมเสียบกุญแจไว้อยู่นี่ตรงนี้ผมเสียบกุญแจไว้อยู่เขาก็เลยมีการเตือนว่าเฮ้ยคุณเสียบกุญแจอยู่แล้วคุณเปิดประตูอยู่นะเขากันลืมเรานะครับผมรถไม่ได้เป็นอะไรนะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
มากระจกไฟฟ้าด้านข้างนะพี่ก๊อฟ
มาเทสระบบไฟฟ้ากันนะครับ
ลง ขึ้นนะครับผมสักครู่นะครับ
อันนี้คือสั่งการจากด้านโน้นได้เลยนะครับ
ขึ้น นี่ผมก็จากนี้อยู่
ครับ
ลงนะครับ
ครับ
แล้วก็ปรับข้างไฟฟ้านะครับไปข้างซ้าย ขวา ขึ้น แล้วก็ลงครับ
มาต่อกันที่เบาะฝั่งคนนั่งด้านข้างกันนะครับคุณผู้ชมครับเป็นไงครับ
ครับ
สภาพเธอนะครับสวยงามกริบมากนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่แล้ว
ดูสิครับนี่คือหนังเดิมนะครับจากโรงงานนะครับ
ใช่ครับ
มีที่เท้าแขนให้กับคุณผู้ชมเรียบร้อยนะครับ
ใช่
ข้อดีของเบาะตัวนี้นั่นคือคุณสามารถปรับเอนได้เลยนะครับ
ไม่ใช่เอ็นอย่างเดียวพี่ก๊อฟ
เป็นไง
หมุนดีกว่า
หมุนได้ด้วยเหรอ
หมุนได้
พระเจ้า
ผมบอกแล้วออปชั่นคันนี้ที่เขามีอ่ะ T5 ไม่ได้มีทุกคันแม้กระทั่งตัวที่เป็น
พระเจ้า พระเจ้า
walk through เองอ่ะหมุนได้หรือเปล่า
ได้ เอาดูสิ
ดูสิดูเลยนี่ อ่ะหมุนอย่างนี้ปึ๊บนี่ขออนุญาตนิดนึงนะ นี่นี่นี่
ดูซิดูซิ
นี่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 
โอ้โหสามารถหันมาคุยกันได้ นะครับ
ตั้งแต่รีวิว Caravelle T5 มาคันนี้คือคันแรกที่ผมเห็นว่ามันเบาะหมุนได้
ใช่
ต้องบอกว่าของแต่งชิ้นนี้คือถ้าคุณผู้ชมหามาใส่เบาะตัวนี้หาไม่ง่ายนะ
ไม่ง่ายนะครับไม่ง่าย
ใช่แล้วคือเนี่ยพอมันหมุนได้ใช่ปะคุณผู้ชมก็เลื่อนได้ด้วยนะเนี่ย
จะมาชิดกันหรือจะนั่งคุยกันนั่งเล่นไพ่กันนั่ง <laughs> ได้หมดนะครับ
ใช่ก็เนี่ยนะหมุนให้ดูแล้วนะใช้งานได้นะครับผม
ครับ
มาต่อกันที่คอนโซลของเขานะเดี๋ยวอนุญาตไว้งี้ก่อน จะได้ไปต่อตรงอื่นก่อนได้นะครับผม
ครับ มาต่อกันที่ด้านคอนโซลนะครับคอนโซลของเธอนะครับอยู่ในสภาพที่สวยงามช่องแอร์ทุกอย่างไม่มีแตกหักเลยนะครับคุณผู้ชมครับสมกับเป็นรถที่วิ่งหลักหมื่นกิโลไหมครับดูเลยครับ
ครับ ใช่แล้ว โห สวยมากนะ
นะครับ จอวิทยุนะครับ JVC นะครับอาจจะมีลายตาบ้างนะครับไม่ได้ทำให้นะครับ
ก็ถ้าคุณผู้ชมในยุคนี้แล้วก็ไปเปลี่ยน Android เลย
ใช่ครับ
ใช้งานได้ง่ายๆเลยครับผมแล้วก็อันนี้เป็นตัวท็อปที่เป็นตัว
ครับ
Air Digital มาด้วย
โอ้โหแอร์ดิจิตอลก็ไม่ได้มาบ่อยนะ
ก็ไม่ได้ทุกคันเช่นกัน
ใช่ครับ
ก็อันนี้ได้เป็น Air Digital นะครับผมก็บอกเลยว่าอันนี้คือตัวท็อปของเขาที่แบบกดใช้งานง่ายมากๆนะครับผมก็ตามอักษรเลยใช้งานได้ปกติปุ่มไม่ลอกไม่ลอดนะครับ
ครับ ครับ
คันนี้เป็นเกียร์ระบบอัตโนมัติด้วยมาพร้อมกับโหมดสปอร์ตแล้วก็ Tiptronic ด้วยนะครับแล้วก็คันนี้ยังมีแม้กระทั่งตัวคู่มือเลย
ครับ
นี่ Volkswagen นี่เปิดดวงไหนเห็นไหม นี่เลยที่เป็นแบบตัวเจ้าที่เห็นไหมตาไฟหน้าอย่างนี้
ครับ
นี่ตัวคู่มือเขาก็ยังมีมาให้ด้วยนะครับผมบอกเลยคันนี้ครบครันมากๆ
มาต่อกันที่แผงประตูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับ
ครับผม
ฝั่งคนขับนะครับของเธอก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีและสวยงามมากนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่แล้ว
ใช้คำว่าสวยงามมากนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่แล้วครับผมระบบกระจกไฟฟ้ากันเลยนี่ลง
ครับ
ขึ้นนี่ใช้งานได้ปกติอยู่นะครับ ลงอีกทีผมปรับข้างไฟฟ้าให้ชมนะครับ
ครับ
บาบด้านข้างก็คือหมุนตรงนี้ปุ๊บปุ๊บมานี่เลยมาด้านขวานะครับผมไปทางขวา ซ้าย ขึ้น แล้วก็ลงนี่ใช้งานได้ครบถ้วนปกตินะครับ
มาต่อกันที่เบาะฝั่งคนขับกันบ้างนะครับฝั่งคนขับครับเป็นไงครับเห็นไหมฮะ ดูความสวยงามของเธอนะครับนี่คือเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดนะครับเห็นไหมฮะ สวยจริงๆ
นี่แล้วที่เท้าแขนมีมาให้ด้วยทั้งสองข้าง
นะครับ ครับ
นี่คุณผู้ชมจะปรับระดับก็หมุนแค่ตรงนี้ นะ
คันนี้มันอเนกประสงค์ไปหมดเลยอ่ะมันแบบมันสมบูรณ์แบบสำหรับคนเดินทางเลยนะ
ใช่คือผมบอกเลยว่า option นี้ถ้าคุณผู้ชมบางคนอยากไปแต่งต่อเพื่อเอา Caravelle แบบแค่ T5 แล้วมาแบบให้ได้เท่าคันนี้
ครับ
ผมว่าหมดเงินเป็นแสนนะ
ใช่ครับ
สำหรับ rack หลังคา awning หรือแม้กระทั่งเบาะเนี่ยเบาะที่ผมนั่งอยู่เนี่ย
หมดเยอะ
เยอะหมดเยอะแน่นอน
ครับ
หรือสิ่งอื่นใดที่บอกแล้วเรายิ่งลดสภาพใหม่เรานะบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับผมหน้าจอไม่ใช่หน้าจอใหม่พวงมาลัยนี่สวยงามเลยนะครับผมบอกเลยว่าสภาพพวงมาลัยเขาสวยงามมากๆเลย
ครับ ครับ ครับ
โลโก้ VW ก็เงาสวยงามอยู่นะครับผมแล้วคันนี้มีระบบแอร์แบ็กมาด้วยนะครับ
ครับ
นี่เลยที่เราบอกเป็นเนี่ยจอแดงเห็นไหม
จอแดงเห็นไหมครับ
จอแดงต้องบอกนะ Caravelle T5 ไม่ใช่จอแดงแบบนี้ทุกคันนะ
ใช่ครับส่วนใหญ่จอกลางจะเป็นน้ำเงินนะครับ
ใช่ครับผมแล้วมันเป็นน้ำเงินแล้วจะเป็นแค่ขีดล่างด้วยนะ
ใช่ครับ
อันนี้เขาก็จะบอกฟังก์ชันเพิ่มเติมอย่างอื่นได้แบบระยะทางน้ำมันที่เหลือหรือเอเวอเรสที่เราใช้ไป
ครับ
เขาก็จะแสดงที่หน้าจอนี้เพิ่มได้นะครับผมและรถคันนี้วิ่งมาเพียง 90,662 กิโลเมตรเท่านั้น
การันตีไมล์แท้ไม่มีการกรอครับ
ใช่เลย
กริปขนาดนี้ดูสิ
โอ้โห
หาจากไหนอะ
เนี่ยคันนี้
หาจากไหน
อย่าช้าอย่าช้า
ไปหามา
ให้ไวให้ไว
แต่งแบบนี้ไมล์90,000หาจากไหน
ใช่ครับผมมาเลยนี่กระจกแต่งหน้านะครับเปิดออกมามีไฟพร้อมกระจกอยู่นะครับผมแล้วก็ไฟตรงนี้เปิดปุ๊บปุ๊บนี่ติดทางซ้ายทางขวานะครับ
อ่ะ ครับ ครับ
เดี๋ยวเลื่อนเบาะกันสักครู่นี่เลื่อนเบาะกัน ฝั่งข้างซ้ายนะครับผมเปิดออกมาก็มีกระจกพร้อมไฟแต่งหน้าเช่นกันนะครับผม
ครับ
จอแดงก็แล้วไฟหน้าเลนส์ reflector คู่ก็แล้ว
ครับ
มันก็ต้อง moonroof ด้วยถึงจะครบคันใช่ไหม
ตัวท็อปครับต้องแบบนี้ครับ
นี่ เปิดนี่มันกระดกสักครู่นะขออภัย ตึ๊บนี่
ยังไงครับ
เปิดออกเลย
สองขยักนะครับ
ใช่เปิดปุ๊บขยักแรกขยักสอง นี่ใช้งานได้นะ
เขาเป็นสองขยักแบบนี้จากโรงงานนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่แล้วครับผมแล้วก็ปิดกลับมาเลยนี่บิดง่ายๆเข้านี้ ปึ๊บนี่ไงลื่นๆนะครับผมแล้วก็เปิดออก step หนึ่งเป็นกระจกยกขึ้นนี่ก็ใช้งานได้ปกตินะ
ครับ
แล้วก็อยากบอกพี่ก๊อฟนิดนึงด้วยว่าข้างบนเนี่ยคุณผู้ชมเปิดไปเนี่ยอาจจะเห็นตัว rack อยู่นี้
ครับ
ซึ่งจะบอกว่า rack ตัวนี้เขาทำวาล์วไว้ให้นะ
ครับ
ถ้าคุณผู้ชมขึ้นไปข้างบนเนี่ยมันจะมีสลักปลดอยู่ซ้ายขวาแต่ว่าพอดีผมไม่ได้พกตัวเครื่องมือมาผมก็เลยไม่ได้ปลดออกให้ดูแต่ว่าจะบอกว่าเนี่ยเห็นไหมมันจะมีตรงเนี้ยคุณผู้ชมขึ้นไปข้างบนเนี่ยปลดสลักสองข้างออก
ครับ อ่ะ
พับเลย
ก็มองเห็นบรรยากาศเลย
ปีนได้เลยโผล่หัวขึ้นไปได้เหมือนเดิมด้วย
ปีนจากนี่ขึ้นไปข้างบนได้
ใช่หรือว่าคุณผู้ชมอยากจะเปิดรับลมแบบโผล่หัวเล่นเนี่ยคุณผู้ชมปลดสลักสองข้างเนี่ยออกพับขึ้นได้เลย
ว้าว
ก็รู้ก็ยังใช้งานได้ปกตินะ
มาครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาชมภายในด้านหลังนะครับของเจ้า T5 คันงามคันนี้นะครับแหมประตูไฟฟ้าเธอโคตรลื่นใช้งานได้ดีดูสิดูเบาะก่อนครับ
ใช่ เห็นเป็นเบาะ
เป็นไงครับ
สามแถวรวมฝั่งคนขับเป็นสี่แถวอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
กัปตัน seat มีให้นะ
ดูสิ
เพราะว่าปกติถ้าใส่เบาะเยอะขนาดนี้แถวนี้มันจะไม่ใช่ captain seat แล้วจะต้องเป็นเบาะเล็กนี่
แล้วเป็นเบาะ VIP ที่สวยงามด้วย
ใช่แล้วสภาพเบาะเขาคือสวยงามผมบอกเลยนั่งสบายมาก
นะครับ ขอดูฝั่งโน้นนี่สวยจริงเปล่า
นี่ โชว์ได้เลยทั้งซ้ายทั้งขวา
ดูดิ เป็นไง
สภาพหนังสวยงามเลยนะครับผมได้ไม่มีขาดไม่มีร่นไม่มีปริเลยนะแล้วก็เบาะเขาเนี่ยทั้ง3แถวหมายถึงครึ่งตอนหลังนี้นะ
ครับ ครับ
สไลด์ได้ทุกแถว
สไลด์ยังไงครับ
นี่
อ่า
ถ้าตอนกรณีว่าข้างหลังไม่มีคนนั่งนะคุณผู้ชมอยากได้
ครับ
legroom แถวหน้าเหลือเยอะๆเนี่ยก็เลื่อนได้เลย โดยการที่กดตรงนี้เห็นไหมก็เลื่อนได้เลยนะแต่ถ้าอยากเข้าไปที่ตอนหลังต่อเนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถเลื่อนตัวนี้ขึ้นมาเพิ่ม
ครับ
เพื่อทำให้เข้าตอนหลังง่ายมากยิ่งขึ้นเนี่ยเห็นปะก็จะเข้าตอนหลังง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วเดี๋ยวผมเลื่อนตัวนี้ขึ้นนะ
ครับ ครับ
ปึ๊บนี่เลยเห็นไหมก็เข้ามาตอนที่อันนี้ถ้านับจากคนขับ 1 2 อันนี้คือแถวที่ 3 แถวที่
ครับ
3 ก็อยู่ในสภาพที่สวยงามมากเช่นกันนะ
ครับ
เห็นปะหนังไม่มีขาดได้ไม่ร่นไม่มีปีดเลย แล้วก็บอกเลยว่าผมว่ามันนั่งถือว่าสบายด้วย
ครับ
แล้วตามกฎหมายประเทศไทย belt มีครบนะ
ครับ
นี่นะตรงนี้แม้ถ้านั่งตรงกลางเนี่ยเขาก็จะมี belt คาดตรงนี้ก็ยังคงใช้งานได้อยู่นะครับผมและแอร์
ครับ ดูดิ
อันนี้แถว 1 อันนี้แถว 2 อันนี้แถว
ครบ
3 ครบเลย
และขอดูอีกดิแถวข้างในเป็นไงสภาพเบาะ
ได้ อันเนี้ยคือสมมุติว่าเราอยากแบ่ง อันเนี้ยคือตำแหน่งที่เราผมตั้งเซตไว้ว่านั่งได้สบายในทุกตำแหน่ง
ครับ
แต่ถ้าคุณผู้ชมบอกว่าอยากเผื่อแผ่คนหลังมากกว่านั้นเลื่อนนี้อีก
เดินได้
เนี่ยก๊อฟเลื่อนแล้ว
ดูดิเบาะหลัง
นี่ เบาะหลังก็อยู่ในสภาพที่บอกเลยว่าสวยงามมากเช่นกันนะ
ดูสิครับ
แล้วเบาะหลังเนี่ยเขาแยกตัวกันด้วยเห็นปะ
เป็นไงครับ
เนี่ย แยกกันเลย นั่งสบายๆ
โอ้โห เฟี้ยวว่าม่านข้างมีปะเนี่ยบ้านข้างอ่ะ
โอ้โหพี่ถ้ามาขนาดนี้ขาดม่านข้างก็ยังไงอยู่ นี่
เป็นไง
อ่ะ เอาเข้าไป อ่ะ
ไอ้ครบ
เอาเข้าไป แล้วที่ประตูสไลด์ก็มีนะ
มีอีก
ใช่
เดี๋ยวค่อยดูตอนวิ่งก็ได้
ตอนวิ่งเดี๋ยวเอาให้ดูแล้วก็
แล้วไหนบอกคุณผู้ชมว่าเป็น walk through
นี่ไงที่บอก
ไหนเดินเดินให้ดูหน่อยดิ
อ่ะจากแถวหลังเลยนะ
ครับ
replay ใหม่นะ สมมติผมจะต้องไปเป็นคนขับแล้วเปลี่ยนตัวคนขับผมเดินมา ปึ๊บปั๊บนี่อันนี้จอมีจอให้นะ
ครับ ทีวีมีให้อีก
นี่มีจอหลังให้นี่
จะไม่มีก็กระไรอยู่นะครับรถ camper เห็นไหมฮะ
ใช่แล้ว ก็ถ้าคุณผู้ชมอันนี้จะมีอัดอันจะมีลายนิดนึงนะแต่ว่าก็ถ้าไม่ชอบก็เปลี่ยนได้นะบอกจอเนี้ยไม่แพง
ครับ ครับ ครับ
พับจอขึ้นไปก่อน walk มา walk มา
ดูสิ
นี่
เนี่ยหลายๆคนที่หาคำว่า walk through นั่นก็คือการเดินทะลุถึงได้นะครับ
ใช่แล้ว
เขาหากันอยู่นะครับสำหรับคนที่เล่น camper นะ
ใช่ครับผม
เห็นไหมฮะมันสะดวกสบายขนาดนี้
ใช่แล้วสำหรับคุณผู้ชมบางคนที่ต้องการแบบ ให้ legroom เหลือเยอะกว่านี้
ครับ
เบาะมีเยอะยังไงก็ดีกว่า
ครับ ช่วงทดลองขับจริงนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ถ้านับจากแถวหน้าผมจะนั่งอยู่ในเบาะแถวที่3นะครับคุณผู้ชมครับ ให้ดูเลยนะครับด้านหลังนะครับทุกอย่างสวยงามนะครับเบาะครบจริงๆครับเห็นไหมฮะ โอ้มุมมองของเธอดีใหญ่นะครับ ที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมครับรถคันนี้แอร์เย็นนะครับ ผ้าหลังคาทุกอย่างสวยงามนะครับคุณผู้ชมครับดูสิ เขารักษารถได้ดีมากนะครับ โอ้โห เฟี้ยวฟ้าวนะครับผมย้ายมานั่งตรงเบาะที่2แล้วกันนะครับ เห็นไหมฮะ walk through นะครับ ไม่นั่งแล้วครับ เห็นไหมฮะผมย้ายมานั่งเบาะแถวที่1กับน้องอุ้มเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็น walk through เป็นไง
สบาย
ดูดิ
สำหรับสายเดินทางนี้ชอบแน่นอน
เห็นไหมฮะ เฟี้ยวเงาะนะครับ มูนรูฟทุกอย่างครบผมลืมให้คุณผู้ชมดูอีกจุดหนึ่ง
ครับ
ย้ายต่อ มันเดินเข้าเดินออกดีเว้ย
เดินไปเดินมั่งเราอะ
ใช่ครับ รถคันนี้นะครับผมบอกแล้วนะครับตั้งแต่ต้นรายการนั่นก็คือแอร์เป็นดิจิตอล ทั้งแถว1และแถว2ท็อปแบบสมบูรณ์แบบ
พี่กอบรู้ไหมข้อดีของแอร์ดิจิตอลอีกอย่างคืออะไร
ครับ
ถ้าเป็นตัวมือหมุนใช่ปะ
ครับ
ก็ต้องให้ข้างหลัง control ไป
ครับ
แต่พอมันเป็นดิจิตอลน่ะสมมติครึ่งหลังหลับหมดแล้วนะ
ครับ
เราอยากหรี่แอร์ให้เขาผมกดปุ่มนี้ พี่ก๊อฟดูจอหลังพี่ก๊อฟ22ป่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
22 ป่ะ
22ใช่
เพิ่มให้ เห็นปะนี่เพิ่มจากของผมนะเท่าไหร่
เป็น 29แล้ว
29ป่ะ เห็นปะ นี่ผม control จากของผมให้ได้เลย
เอาลงมาอีกกูร้อน
<laughs> สักครู่สักครู่เอาไปที่20ไปเลยพัดลมแรงๆนี่
ครับ โอ้โห แอร์เย็นฉ่ำทั้งคันนะครับการันตีนะครับคุณผู้ชม เป็นไงรถใหญ่ขนาดนี้ จัดให้คุณผู้ชมดูหน่อยเนี่ย V6 ครับเป็นไงครับ ดูออกตัวนะครับเอ้ยเบาๆครับเบาๆ
ที่บอกแล้วขึ้นเขาสบายๆเพราะว่าพละกำลังเครื่องยนต์ตัวนี้มัน เหลือ
ครับ
เหลือแน่นอนเพราะว่าอย่างเมืองนอกจริงๆรถพวกนี้เขาใช้แบบเดินทางไกลๆกันคือเยอะมากเลยนะ
ครับ
บางรถบางประเทศนี่เอาไปเป็นแบบเฉือนเป็นรถแคม motorhome เลยก็ยังมีเลย
ครับ
ก็บอกเลยว่าเครื่องยนต์ตัวนี้ของเขาเหลือมาอีกรอบนะ
ครับ
โอ้โห
โอ้โหเป็นไงครับร่างยักษ์นะครับ
สับ ดูสับเกียร์นะนิ่มๆมา
ดูนะครับ เป็นไงครับเกียร์เปลี่ยนนิ่มนะครับ
นิ่มๆเลยแล้วก็เมื่อกี้ kick down ใช่ไหมครับขออนุญาตโยกมาที่ตัว Tiptronic
ครับ
ผลักลงมาก็อันนี้เป็น5 4 3ขอไปที่3แล้วกัน
ครับ ครับ
3 ปึ๊บ
อ๋อ
4 5 6นี่เข้าง่ายปกติครบทุกเกียร์เลย
วิ่งดีจริงๆอ่ะ
ใช่ก็ บอกเลยว่าเครื่องยนต์สมบูรณ์มากพี่ผมขับ
ครับ
90,000 โลเลยเครื่องยนต์นี่คือบอกเลยขับสบายๆเลยจะไปเที่ยวแบบเขาเที่ยวอะไรช่วงฤดูหนาวแบบนี้เราบอกเลยว่าเหมาะมาก
ครับ
พละกำลังเครื่องยนต์เหลือเฟือ
ครับ
เกียร์เปลี่ยนนุ่มปกติทุกเกียร์ครับผมทั้ง option ที่เป็น Tiptronic ที่กดให้ดู kick down ขับธรรมดาแล้วก็แม้กระทั่งหมวดที่เป็น S Sport ทุกอย่างใช้งานได้ปกติเลยครับ
ครับ
ช่วงล่างสมบูรณ์ครับผมไม่มีเสียงกุ๊กกักไม่มีอะไรเลยแล้วก็ต้องบอกว่า feel ของเจ้า Caravelle เนี่ย มันคือรถสไตล์ที่แบบว่าวิ่งความเร็วสูงๆอ่ะยิ่งเร็วยิ่งหนึบ
ถูกต้องครับ
ยิ่งเร็วยิ่งหนึบบอกเลยว่าเป็นรถที่ขับแบบดีมากสำหรับคนที่ต้องการเดินทางต่างจังหวัดนะเนาะ
ครับ
มันจะแบบมีความมั่นคงในช่วงความเร็วสูงเนี่ยค่อนข้างสูงเลย
ครับ
ในทางกลับกันนะเราขับต่ำความเร็วต่ำๆแบบเนี้ย
ครับ
มันก็นุ่มนะ
ครับ
สำหรับคนที่ผมบอกไปแล้วว่าถ้าใครเมารถง่ายๆแบบยิ่งเจอรถตู้แล้วเมารถง่ายๆมาเจอ Caravelle นะรับรองติดใจทุกคน
ครับ
นั่งสบายแน่นอนแล้วก็ระหว่างนี้ผมคันๆมาเดี๋ยวขออนุญาต cruise control หน่อย
ครับ
นี่ไงโยกตรงหัวนี่นะ นี่ใช้งานได้ปกตินะผมไม่ได้เหยียบคันเร่งนะเห็นไหมความเร็วเพิ่ม เนี้ย ใช้งานได้ครบถ้วนนะครับผมแล้วก็เครื่องเสียงต่อสิครับนี่
ครบทุกฟังก์ชันทุกระบบเลย ครับ อ๋อ เป็นไงครับอ๋อ
เสียงดีนะ
ไปติดจอบลูทูธกันหน่อยก็เป็น home theater แล้วครับคุณผู้ชม
ใช่ก็คือในยุคนี้บอกเลยว่าจอ Android มันไม่แพงแล้วอะคุณผู้ชมใส่เป็น
ครับ
Android เข้าไปก็โหมันจะเล่น Netflix จะดู YouTube ระหว่างเดินทางไป Camping นะที่ที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้คุณผู้ชมมันก็คือแบบ หนึ่งคันที่เป็นบ้านเคลื่อนที่อะ
ใช่ครับ
บอกเลยว่าผมโหคันนี้ผมชอบอะ <laughs> ผมว่าอเนกประสงค์มากเลย
<laughs> ใช่ใช่ครบ
เนี่ย คือเป็นรีวิวผมว่าปกติ Caravelle เรารีวิวยาวประมาณนึงอยู่แล้วถูกปะคันนี้ผมว่ามันยิ่งยาวเข้าไปอีกอะ
ครับ ใช่ครับ
เพราะด้วย option ที่มันเยอะมากๆแล้วเราอยากให้คุณผู้ชมได้รับได้แบบดู option ที่เรามีว่ามันครบถ้วนขนาดไหน
ครับ
ก็ลองดูแล้วกันครับผมถ้าใครกำลังหา Caravelle สำหรับสายท่องเที่ยวสักคันหนึ่งนะตอนนี้ผมว่าคันนี้โคตรตอบโจทย์เลย
ไม่ต้องไปเสียตังค์ออกป้ายแดงคันละหลายล้านนะครับ วันนี้ Mega Moto จัดให้ในราคาสายไม่เช่นเคย แต่ต้องโทรให้ติดและต้องไวเท่านั้นนะครับ เป็นการรีวิวรถที่ เหนื่อยมาก
เหนื่อยจริง
1 รถสวยการ
ครับ
present ทุกอย่างต้องให้ละเอียด 2 ของเล่นเยอะอีก
โหเยอะมากนะ
โอ้โห ก็รีวิวกันนานนะครับ
ครับ
สิ่งที่คุณผู้ชมจะได้รับจากรถคันนี้นะครับนั่นก็คือรถสภาพสวยงามทั้งคันทั้งภายในและภายนอกนะครับ
ใช่
เลขทะเบียนสวยครับ
ครับ
ให้กับรถไปด้วยเลย อุปกรณ์ camper ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถาดข้างบนบันได awning ต่างๆ ให้ไปด้วยเลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่คิดว่าตัวเองอาจจะนอนหรือไม่นอนในรถก็แล้วแต่อุปกรณ์เดิมข้างในรถเขาอยู่ครบนะครับถ้าเกิดจะไปทำเป็น
ใช่
camper แบบเต็มรูปแบบสมบูรณ์เลย 100% เลยแบบมีเตามีนั่นมีนู่นมีนี่
ครับ
ผมมีที่แนะนำให้นะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะ ใส่เต็นท์หลังคานอนหรืออะไรเงี้ยเต็นท์มีขายนะ
<laughs> ครับ
เพราะว่า
ใช้ครั้งเดียวด้วยแต่นั้นอ่ะ
ตอนนี้ไม่ ใช้2ครั้ง
สองครั้ง
ใช้ 2ครั้งเท่านั้นเองมีขายให้ในราคาไม่แพง
ครับ
ส่วนเจ้าคันนี้นะครับผมจัดให้กับคุณผู้ชมนะครับในราคาแค่ 369,000 บาท โอเคไหม
เฮ้ย
ตัวท็อป มูนรูฟ
เมื่อกี้
จอแดง
คุยกันไม่ใช่ราคานี้นี่เมื่อกี้จะบอกว่าจะแพงกว่านี้นะ
เฮ้ย ใช่เหรอ
เออ
369 พอ ขออนุญาตครับผม ไม่ลดเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับ ใครพร้อมจบราคานี้และโทรมาก่อน ผมให้สิทธิ์คนนั้นก่อน คนต่อโทรมาต่อราคาแสดงว่าไม่ให้เกียรติรถครับสำหรับผมผมวางสายเลย
ครับ
นะครับจัดไฟแนนซ์อีกครับ
ดาวเริ่มต้นแค่ 49,000 บาทเท่านั้น
จะบ้า Caravelle นะเว้ย
อ้าวรถ
ดาว 49,000 เองเหรอ
ไฟแนนซ์เขาให้ยอดดีเลย
จัดไปครับตัวท็อปนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ